โอ๊ยอยากตายหรือยังไงยายแก่นี่ ดีนะฉันเบรกทันไม่งั้นกลายไปเป็นผีไปแล้ว เดินไม่ระวังเลย
ขอโทษจ้า พอดียายตกใจเสียงแตรรถน่ะ
เลิกเถอะไออาชีพขายของเก่าแบบเนี้ย ขายไปก็ไม่มีวันรวยขึ้นมาหรอก ขายวันหนึ่งอะจะได้ถึงร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เหลือก็ทิ้งสิแล้วแกจะมาเดือดร้อนทำไมล่ะฮะ
เอ่อถ้างั้นอาหารที่เหลือนี่เราขอนะ
อะไร นี่มันของเหลือเอาทิ้งไปเลยแกจะมาห่อแบบเนี้ย
อ่ะมากันเลยเหรอ นั่งได้
ค่ะ ท่านประธานเรียกพวกเรามาด่วนเนี่ยมีงานอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรให้เราแก้ไขหรือว่าให้เราทำอีกเนี่ย บอกมาได้เลยนะคะ เราสองคนเนี่ยพร้อมตลอดค่ะ
เออพอได้แล้วเลิกประจบฉันได้ละ อ่ะ นี่คือแฟ้มเอกสารสัญญาคู่ค้ากับบริษัทมายาจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ส่งออกรายใหญ่ที่สุดในประเทศ
อ๋อ ฉันก็รู้จักเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ บริษัทเนี้ยใหญ่มาก ได้ข่าวว่ากำไรต่อปีเนี่ยร้อยล้านเลยนะคะ
นี่ พวกเธอสองคนน่ะฟังฉันพูดให้จบก่อนได้ไหม ไอ้เรื่องสอดแทรกเนี่ยชอบจังเลยนะ
แหมเวลาเจ้านาย
ยังหยุดไม่ต้องพูด เนี่ยฉันได้ยินข่าวมาว่าบริษัทมายาจำกัดเนี่ยเขาหมดสัญญากับบริษัทคู่ค้าเก่าเขาก็เลยต้องการบริษัทที่จะมาร่วมสัญญาเป็นบริษัทใหม่ ฉันอยากให้พวกเธอสองคนเนี่ยเข้าไปทำงานนี้ให้ได้ เอา ที่ฉันอยากให้พวกเธอสองคนพูดเนี่ยพวกเธอก็ไม่พูดกัน
ก็เวลาเจ้านายพูดเราสองคนก็ไม่อยากพูดแทรกนี่คะ
โอ้ยหัวจะปวด
อุ๊ยปวดหัวเหรอคะ รับยาไหมคะเจ้านาย
เออพอได้ละเป็นนั้นว่าพวกเธอสองคนเนี่ย เข้าไปจัดการกับบริษัทมายาจำกัดจะด้วยวิธีไหนก็ได้หรือว่าวิธีที่พวกเธอถนัดน่ะให้บริษัทเนี่ยมาเซ็นสัญญากับบริษัทเราให้ได้เข้าใจไหม
เดี๋ยวนะคะวิธีที่พวกเราถนัดคือ
ต่อแหลไง เป็นอันว่าพวกเธอสองคนถ้าเกิดทำงานนี้สำเร็จนะ ฉันจะให้โบนัสพวกเธอเนี่ย สิบเดือน
โห จัดเต็มเลยค่ะเจ้านาย
เออไปทำงานได้แล้วไป นี่แต่อย่าลืมนะว่าถ้าพวกเธอทำได้พวกเธอก็จะได้โบนัสเนี่ยสิบเดือน แต่ถ้าหากว่าพวกเธอสองคนทำไม่ได้นะฉันก็จะหาพนักงานคนใหม่ไฟแรงมาแทนที่ทำงานพวกเธอ
อ้าวแล้วพวกเราล่ะคะ
ก็ไม่บ้านไงคะ ไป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 ได้แล้ว
ค่ะท่านประธาน
โอ้ยฉันจะบ้าตาย ดีนะที่พนักงานพวกนี้ทำงานเก่งทำไมอย่างนั้นนะก็ไล่ออกไปนานละ โอ้ย เครียด
นี่ค่ะ
ดูจากเอกสารของพวกคุณเนี่ย บริษัทของพวกคุณเนี่ยและผลประโยชน์ของเราทั้งสองเนี่ย ผมว่าบริษัทคุณเนี่ย น่าสนใจกว่าบริษัทที่อื่นที่นำมาเสนออีกนะครับ
อุ๊ยงั้นก็แสดงว่าบริษัทของเราได้เซ็นสัญญาแล้วใช่ไหมคะ
ตายแล้วฉันจะได้โบนัสสิบเดือนเลยนะตายแล้วซื้อ
แบม แบมแบม แบมแบม
รองเท้าใหม่หรืออะไรดี
แบมแบม แบม
ตายแล้ว อ๋อขอโทษทีค่ะดีใจไปหน่อยลืมตัวเนาะ ตายละ ค่ะ
เออใจเย็นๆก่อนนะครับ ที่บอกว่าบริษัทของคุณน่าสนใจเนี่ยน่าจะผ่านนะครับแต่ต้องรอเจ้านายผมเซ็นอนุมัติอีกทีนะครับ
เอ้าเหรอคะฉันก็นึกว่าคุณเซ็นอนุมัติได้เลยนะคะ
ผมไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอกครับ ต้องรอเจ้านายผมอีกทีนะครับ แต่ผมคิดว่าเอกสารของพวกคุณเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยดันอีกทีนะครับ
แหมขนาดนี้เราก็เหมือนได้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณก๊อตอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคนที่สวยอย่างพวกคุณสองคนเนี่ยผมช่วยเต็มที่นะครับ ถ้างานเนี้ยจบแล้วอย่าลืมให้ผมเลี้ยงข้าวสักมื้อนะครับ
อุ๊ย
จังเลย
ได้เลยค่ะ
อะไรดีอะโอมากาเสะไหม เนาะ
อุ๊ยกาแฟเอ้ยนี่แบมก่อนกลับอ่ะฉันว่าเราสั่งกาแฟกินกันก่อนดีปะ
หืม โอ้ ดีเหมือนกันนะ ว่าแต่ลุงแกว่างานนี้เราจะได้ไหมอะ
โหนี่แกยังจะถามอีกเหรอฮะคุณก๊อตเขาพูดสักขนาดนั้นน่ะนี่ฉันว่าแกเตรียมตัวซื้อของขวัญให้ตัวเองได้เลยยะ
โอ้ดีเลยอะเนี่ยแต่ก็วันเกิดฉันแล้ว งั้นเราไปหาอะไรหรูๆดีๆแพงๆกินกันไหม เดี๋ยวฉันน่ะเลี้ยงเอง
อุ๊ย
แต่ว่ากาแฟเนี่ยแกเลี้ยงฉันก่อนละกันนะ
แหมได้เลยจ้ะไม่มีปัญหา น้องน้องจ้า สั่งกาแฟหน่อยจ้า น้อง
น้องคะเอาตายแล้ว หูหนวก
อ้าว ลุงแดม
เฮ้ยชนแกจริงด้วย
ใช่
อืม
เออโทษทีนะพอดีฉันไม่ใช่เด็กร้านกาแฟอะ
นี่ ชนจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้โหชนแกดูอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เออตอนเรียนนี่คือเหมือนจะไม่มีอะไรกินที่สุดในกลุ่มแล้วนะ
โอ้
อืม อ้วนได้ไง
แหมมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
หรือว่าแกมีงานทำแล้วถึงได้มีอันจะกินแบบเนี้ยฮะ
โอ้ อะไรนะต่อสิ
พี่ชนครับเนี่ยครับเศษอาหารที่พี่ชนบอกให้ผมเตรียมไปให้ครับได้แล้วครับ
ขอบคุณมากอิน
ไม่เป็นไรครับผม
อืม
ขอตัวนะครับ
อืม
เออน้องคะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาคาปูชิโน่สองแก้วเนาะแล้วก็ขอวิปปิ้งครีมด้วยนะคะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะอืม
โอ้ยนี่แบมฉันพอจะรู้แล้วแหละว่าทำไมชนเขาตัวใหญ่ขึ้นแบบเนี้ย
ทำไมวะแก
<laughs> ก็คงจะเป็นเพราะว่าเศษอาหารพวกนี้ละมั้ง
โอ้ยบ้า ไม่ขนาดนั้นหรอก เออชน เนี่ยเดี๋ยวฉันจะมีเลี้ยงวันเกิดแกก็มาด้วยสิ
อืม พวกเราจะ เลี้ยงฉลองกันที่ได้เซ็นสัญญากับบริษัทมายานะจ๊ะ
เนอะ ลุงแกก็ไม่ต้องไปบอกมันหรอกมันไม่รู้เรื่องหรอก อืมแต่ว่าแกก็อย่าลืมมาวันเกิดฉันแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องมาหาเศษอาหารกินแบบเนี้ย <laughs> หยอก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 อย่าลืมนะร้านอาหารหรูที่ข้างมหาลัยเราน่ะ
โอ้ย
กาแฟที่สั่งได้แล้วครับ นี่ครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ อืม อุ๊ย อ่ะ นี่จ้ะ ฉันให้สองร้อยไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะนี่ชนไปด้วยกันนะแล้วก็อย่าลืมแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยนะเพราะว่าร้านนี้เขาหรูหรามากจ้ะถ้าแต่งตัวมอซอไปอายเขาสักเปล่านะ
อืม อืม โอ้
ไว้เจอกันนะยะ
เอาไว้เจอกันนะจ๊ะแต่งตัวมาดีๆล่ะ
เอาวะ น่าสนุกดีออก
อาหารครบแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เรียกได้นะครับ
จ้ะ
ค่ะ นี่ยายแบม แกสั่งมาอะไรเยอะแยะเนี่ยจะกินหมดเหรอ
อืมเอาหน้า เดี๋ยวชนมันมามันก็ช่วยกินเองแหละ มันยิ่งไม่ค่อยจะมีกินอยู่ด้วยเดี๋ยวก็กินหมดเองแหละ
โอ้
อืม
โห
อ้าวแบมรู้
มาพอดีเลย
เอ้ยขอโทษทีนะพอดีฉันมาสายรถติดนิดหน่อยอ่ะ
อ๋อนี่นั่งรถเมล์มาเหรอฮะรถถึงได้ติดแล้วทำไมไม่นั่งรถไฟฟ้าล่ะแก
เอาน่าลุง มันจะมานั่งรถไฟฟ้าได้ยังไงล่ะ ค่ารถอ่ะ มันอาจจะไม่พอก็ได้นะ
ลืมไป อ๋อ
อืม
นี่ชนแกแต่งตัวได้ดีที่สุดแล้วเหรอเนี่ยฮะดูสิ โอ้ย
ลุง เพื่อนมันก็คงมีแค่นี้แหละ เอานะ กินข้าวกันดีกว่าเนาะ
เออว่าแต่พวกเธอสั่งอาหารมาขนาดนี้เนี่ย จะกินกันหมดหรอ ถ้ากินไม่หมดนี่เสียดายแย่เลยนะเว้ย
นี่แกจะเดือดร้อนอะไรเลยยะฮะนี่ยายแบมเขาเลี้ยงนะเว้ยแกมีหน้าที่กินก็กินกินไปเถอะจะมาเดือดร้อนอะไรแหมกินไม่หมดก็ทิ้งไปสิเดือดร้อนอะไรเนี่ยฮะ
เออใช่มื้อนี้ฉันเลี้ยงเองแกไม่ต้องกลัวโดนหารหรอกนะชน อาหารดีๆแบบเนี้ยแกอาจจะไม่เคยกินด้วยซ้ำอ่ะ อืม
โอ้กินเถอะนะกินกินกินมาหิวแล้วเนี่ย ฉันขออันนี้
อันนี้นะ
เอา
อืม
นี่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  กินสิ
อ่ะกินได้เยอะเลยอันนี้นี่นี่
ใช่อย่างเงี้ย
อืมกินข้าวมาหรือยังในวันเนี้ย
เนี่ยของดีทั้งนั้นเลยแกคงไม่เคยกินอ่ะกินสิ
อืม อ้าว อิ่มแล้วเหรอชนกินอีกสิอาหารยังเหลือเยอะเลยเนี่ย
อืม
ไม่ล่ะคือพอดีเราอิ่มแล้วอ่ะเออแล้วอาหารที่เหลือล่ะ ทำไงอ่ะ
เหลือก็ทิ้งสิแล้วแกจะมาเดือดร้อนทำไมล่ะฮะ
เออถ้างั้นอาหารที่เหลือนี่เราขอนะ
อะไร นี่มันของเหลือเอาทิ้งไปเลยแกจะมาห่อแบบเนี้ยโอ้ยไม่เอาหรอกฉันอายเขาว่าแก
เอาหน่าลุง ชนมันไม่เคยได้กินน่ะ บางทีมันอาจจะเก็บไว้กินมื้อหน้าก็ได้ น้องคะเดี๋ยวคิดเงินด้วยนะ
ครับ
จ้ะ
อ่าทั้งหมดก็ห้าพันเจ็ดร้อยบาทครับ
โอเคค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยถูกไหมเนี่ย
จ่าย
อืม
เออน้องครับ ถ้าเช็คบิลเสร็จแล้วนี่อาหารอยู่บนโต๊ะนี่ขอพี่หน่อยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ห่อด้วย
แบม ฉันอายคนข้างโต๊ะว่ะ
อืมตาย
โหนี่อาหารเหลือๆ
หิวข้าวครับขอข้าวเลยครับ
นี่แบม
อืม
พอดีว่าฉันไม่ได้ขับรถมาน่ะฉันขอติดรถกลับด้วยได้ปะ
อืมได้สิ เออชนแล้วแกกลับยังไงเนี่ย
โอ้ยนี่ยายแบมแกก็ถามได้เนาะมันจะกลับยังไงล่ะมันก็นั่งรถเมล์กลับไง หรือว่าแกจะอาสาไปส่งมันยะ
ว้ายจะบ้าเหรอฉันเพิ่งล้างรถมานะเดี๋ยวก็เหม็นหรอก
เออ ไม่เป็นไรหรอกเรากลับเองได้ เออแต่ก็ขอบคุณนะสำหรับอาหารมื้อนี้เนี่ยเราขอตัวก่อนนะ พี่ครับ ผมเอาอาหารมาฝากครับ
แหม นี่ชนทำเป็นคนใจบุญไปได้เนาะตัวเองยังไม่มีจะกินเลยทำเป็นคนดีให้ขอทานซะงั้นน่ะแบมดูดิ
เออใช่อ่ะชนตัวเองก็ยังไม่มีจะกินเลยเก็บไว้กินดีกว่าไหมฉันว่านะห่วงตัวเองก่อนดีกว่า
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกแบมนุ้งเราก็ทำแบบนี้ประจำแหละ ส่วนที่เธอสองคนเห็นเราที่ร้านกาแฟเนี่ย ร้านนั้นมันของเราเองนะ เราให้เด็กเนี่ยเอาอาหารให้เราทุกวัน ก็เพื่อที่จะมาให้ขอทานนี่แหละ
ฮะ
แกว่าอะไรนะ
ร้าน ร้านของแกเหรอ
ใช่ แต่พวกแกยังตกใจไม่พอหรอกนะ บริษัทมายาที่พวกแกไปขอทำสัญญาเนี่ย นั่นก็บริษัทของเราเอง
ฮะ แสดงว่าแกเป็นประธานเหรอเนี่ย
ใช่ ฉันว่าพวกแกเนี่ย ควรห่วงตัวเองมากกว่านะ
แหมก็แต่งตัวซะ
เออ
อ้าว พวกคุณสองคนรู้จักกับเจ้านายผมด้วยเหรอครับ เจ้านายครับนี่ครับเอกสารที่ให้เอามาให้ครับ
ขอบใจมากครับ
ครับ
อุ๊ย นั่นมันเอกสารสัญญาของเรานี่ โอ้ยว่าแล้วเชียวเราอ่ะเพื่อนกันก็เลยไม่ลืมกันใช่ไหมชน
เออแสดงว่า แกเซ็นอนุมัติให้เราแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ ฉันไม่เคยลืมพวกแกหรอกนะ
อืม
แต่ไม่เคยลืมมากกว่าที่พวกแกเนี่ยดูถูกฉันขนาดไหน อ่ะ นี่แฟ้ม เอกสารของแกเนี่ยดีนะน่าร่วมงานด้วย แต่นิสัยของพวกแกเนี่ย ไม่ผ่าน
ไปกันเถอะครับเจ้านาย มีอีกบริษัทรอประชุมอยู่ครับ ใช่ครับ
โอ้ย
ทำยังไงล่ะทีเนี้ย
เอายังไงดีเนี่ย
โอ้ยดูสิ
ทำยังไงดี
แล้วเราจะทำยังไงดี
ไม่รู้
เอ้ย ชนเฮ้ย
กลับมาก่อนกลับมาก่อนทำยังไงอะ
ชน โอ้ยชนกลับมาคุยกันก่อน ชน
กลับมาก่อน
โอ้ยฉันเข้าใจผิดนะชน
ผลไม้จ้าผลไม้ ผลไม้อร่อยอร่อยนะจ๊ะ อีอย่ามาจับนะยายเดี๋ยวของช้ำหมด
ขายยังไงแม่ค้า
ไม่ต้องรู้หรอกคนเก็บของเก่าอย่างยายอะไม่มีเงินซื้อหรอก ไปไปไป อย่ามายืนเกะกะหน้าร้าน ลูกค้าฉันอะมีแต่คนรวยๆถ้าเขาเห็นยายยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ อุ้ยเขาก็ไม่เข้ามาซื้อของฉันสิไปไปไปชิวชิวไปนู่นนู่น เฮ้ย ทำหรือเปล่าเนี่ย
คนเราสมัยนี้นะ
ต้องขายดีแน่ๆเลยเนาะ
แอปเปิ้ลน่ากินมากเลย
ใช่
ลูกใหญ่มาก ขายดีแน่ๆหรอกเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ยายให้หนูช่วยนะจ๊ะ
มีเชือกฟางสักเส้นไหมแม่ค้า
ไม่มีทำไมไม่เตรียมมาก็รู้อยู่ว่าเป็นคนเก็บของเก่าขายอะ
แค่เชือกเส้นเดียวอะทำไมพี่ต้องพูดขนาดนี้ด้วยพี่วา ไปจ้ะ เดี๋ยวหนูพาไปหาเชือก
ขอบใจจ้ะ
ไปไป
พี่ออฟมีเชือกสักเส้นไหมจ๊ะ
อยู่ในตะกร้าด้านล่างอ่ะหนิงหยิบเอาได้เลย
จ้ะ แต่ยาย และยายจะไปยังไงจ๊ะ
อ๋อ พอดียายเอารถจอดไว้หน้าตลาดนะลูก
งั้นเดี๋ยวหนูช่วยยกไปส่งนะคะ
ขอบใจมากจ้ะลูก
จ้ะ เดี๋ยวหนูช่วยยก คันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
หนูวางตรงนี้เลยนะจ๊ะ
จ้า
อืม เรียบร้อยจ้ะยาย
ขอบใจมากนะหนู
จ้ะงั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ขับรถดีๆนะยาย
จ้า
เก็บร้านกันจ้ะ
เป็นนักสังคมสงเคราะห์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ จะไปช่วยทำไม เฮ้ย แก่แล้วก็ควรจะอยู่บ้านให้ลูกหลานเลี้ยง ไม่ใช่มาเป็นภาระคนอื่นแบบนี้ เก็บของเก่าขายจะได้วันละสักกี่บาทกันเชียว แล้วยังหัวสูงด้วยนะ ยังจะมาซื้อแอปเปิลกินอีกเฮ้ย เงินในกระเป๋ามีถึงร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมพี่ต้องชอบดูถูกคนอื่นถึงขนาดเนี้ย
พอพอพอรีบเก็บของเลย เดี๋ยวฉันมีไปธุระต่อเนี่ยอะ โอ๊ยอยากตายหรือยังไงยายแก่นี่ ดีนะฉันเบรกทันไม่งั้นกลายไปเป็นผีไปแล้ว เดินไม่ระวังเลย
ขอโทษจ้า พอดียายตกใจเสียงแตรรถน่ะ
เลิกเถอะไออาชีพขายของเก่าแบบเนี้ย ขายไปก็ไม่มีวันรวยขึ้นมาหรอก ขายวันหนึ่งอะจะได้ถึงร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปไปไป เฮ้ย หงุดหงิดจังเลย ร้อนก็ร้อน รับอะไรดีจ๊ะ
แอปเปิลขายยังไงแม่ค้า
เอ่อ
สวัสดีครับคุณยาย
จ้าหวัดดีจ้า
วันนี้จะไปไหนล่ะครับแต่งตัวซะสวยเชียว
จะไปทำบุญนะจ๊ะ เลยแวะมาซื้อผลไม้จะไปถวายพระน่ะ
อ๋อถึงว่าไม่เห็นไปเก็บขวดที่ร้าน
ว่าจะหยุดสักสองวัน พอดีลูกมารับจะพาไปทำบุญที่ต่างจังหวัดนะจ๊ะ แล้วตกลงแอปเปิลแพ็คเท่าไหร่จ๊ะแม่ค้า
แพ็คละร้อยจ้ะ
งั้นเอาสิบแพ็คแล้วก็ช่วยไปส่งที่หน้าตลาดนะ รถเก๋งป้ายแดงสีดำนะจ๊ะ อ่ะ นี่เงินค่าแอปเปิล งั้นเดี๋ยวยายไปซื้อของต่อก่อนนะ
ครับยาย
พี่อ๊อฟ ยายแกรวยเหรอ
ไม่ใช่แค่รวยธรรมดานะแต่รวยมากด้วย แกเป็นเจ้าของธุรกิจรับซื้อของเก่าในจังหวัดแต่แกออกมาอยู่บ้านสวนแล้วก็ชอบขี่รถไปเก็บของเก่า เพราะอาชีพเก็บของเก่านี่แหละที่ทำให้แกร่ำรวยขึ้นมาได้ แกบอกว่าแกยังจะไม่เลิกเก็บของเก่าจนกว่าแกจะเก็บไม่ไหว แกถึงจะเลิกเก็บ เพราะว่าแกรักอาชีพนี้มาก เดี๋ยวพี่ไปขายของต่อนะ